เอ่อ นะครับ ตอนนี้ลุงมางานของแมงทับพลูนะครับ มาอวยพรงานวันเกิดแมงทับพลูนะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ
ฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
ครับมาถึงแล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เสียงไมค์ทำไมเพราะจังอะ โอ้โห เสียงไมค์แบบ โอ้โห หลังจาก อ่ะ เรียนเชิญลุงพลนะครับ กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ของยูทูบเบอร์
งานวันเกิดครับงานวันเกิด
แล้วก็ วันเกิด ก็เป็นบ้านใหม่ด้วยเนาะ เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ของใครต้องให้ลุงพลเป็นคนพูด โอเคครับเรียนเชิญครับ
เออ
เอาเพลงไหนดีครับ เอาเพลงไหนดีครับ วันนี้ก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่แมงทับพลูนะครับได้ ให้ลุงกับป้านะครับมา ร่วมงานนะครับ วันครบรอบ วันคล้ายวันเกิดแมงทับพลูนะครับครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแมงทับพลูนะครับปีหน้าก็จะเข้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปี เนาะ ถึงป่ะครับ บอกปฏิเสธเลยครับ โอ้แสดงว่าเก้าสิบเก้าอีหลีตัวนี้ เท่าไหร่ครับ
ครับผม
โอ้ยไม่ชอบเลยสามสิบสี่ โอ้ยไปกลับเถอะ อันนี้นะครับ โอ้ เอ๊ะเป็นอะไรกับสี่วะเนี่ย จับฉลากกับสี่มาเยอะ มานี่ยังสามสี่ โอ้ย ข้ามไปสามหาเลยเนาะ อืม จะได้เป็นช่องเจ็ด เอช ดี <laughs> โอ้ยนิดๆหน่อยๆก็เอา อย่าถือสาผมนะครับ ผมเป็นคนตรงครับพูดตรงๆครับไม่อ้อมค้อมนะครับ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าชอบ สรุปคือชอบ นี่อะไรครับ แทนแทน
โอ้
ไม่ไม่ ที่เค้กครับ เค้กกินไม่ได้แล้วครับ แมงเต็มมดเต็มแล้วครับ กินไม่ได้ครับ ต้องโทรไปสั่งใหม่แล้วป๋า ใครใครสั่งครับ ใครสั่งมา มดขึ้นแล้วครับกินไม่ได้ นะเสียใจเดี๋ยวผมว่าแล้วมันเป็นอะไรกับสามสี่นะมดขึ้นแล้ว เอ้าอ๋อครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้แบรนด์สามสี่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่เนาะ โอ้อันนี้เป็นสกอตนะครับไม่ใช่แบรนด์สามสี่ โอ้ยเมื่อไหร่มันจะไปสักทีนะสามสี่เนี่ย บนอยู่สามสี่นี่แหละ เอาครับถ้าเกิดใคร กินได้ก็กินนะครับแมงขึ้นแล้วนะครับมดขึ้นแล้ว กินไม่ได้แล้วครับ ไม่รู้ว่าสั่งตั้งแต่เดือนไหนเนาะ อ๋อ เฮ้ยมันยังดิ้นอยู่วะเนี่ย โอ้ยมันตีงคีงพร้อมเนี่ย อืม ค่ะ ครับ โอ้ลืมเอา ของขวัญที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เป็นคุกกี้ ให้น้องเจ้าคุณ อยู่บ้าน ต้องเปิด sound ไหมครับ เวลา happy birthday ต้องเปิด sound ไหมหรือว่าร้องสด อ๋อเท่าไหร่ปะ เดี๋ยวคุยกันก่อนเรื่องค่าแรง ต้องเขียนสัญญากับผมก่อนนะ ผมมาจับไมค์เนี่ยผมค่าวิทยากรนะครับ ค่าดีเจ เอออันนี้ไม่ใช่วิทยากรต้องเป็นดีเจ คนละครึ่งเด้อป๋าเด้อ นั่น สรุปว่าโอเค โอเคนะครับ มีงานติดต่อผมได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีงานก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมอยากได้งาน เห็นไหมครับจับไมค์ปุ๊บเปลี่ยนทันทีลุงพล ปกติเป็นคนพูดน้อยครับ พูดวันละคำสองคำ แต่จับไมค์ปุ๊บก็เปลี่ยนทันที พูดไม่หยุดพูดเป็นต่อยหอย สามสิบสี่มันบอกโอ้ยบ่อยากจับไปสามสี่ มันแสลงกับสามสี่
ครับไม่ไม่เยอะครับ
ที่แรกก็ดี ดี เนาะ อืมไปแล้ว ไทยบ้านนอกมายังไทยบ้านนอก เออมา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 ลมหนาวสักเพลงนะก่อนที่จะ happy birthday เพราะว่าอาจารย์ อยากให้โชว์ตั้งแต่ที่งานแล้ว เจ้าก็ลีลายเอาเอาตั้งกล้องอีกเวลาให้ลมหนาวโอ้ยเอา หามุมไม่เจอ อาจารย์บอก test กีตาร์ test แล้ว test อีกไทยบ้านนอกก็ไปมาทักที ไม่รู้เป็นหยัง เดี๋ยวก็วิ่งไปเอานู่นเดี๋ยวก็วิ่งไปเอานี่ มาเอาน้ำอารมณ์ไป เออไปเอาเนื้อตอนนี้ อยู่พลยังคำนะมั้ง
ยังกินนี่
อะไร ลมหนาวพัดแห้งหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคลาใด หัวใจหนาวสั่นสถาน โบราณเพิ่นว่า หนาวฟ้ายังต้องพิงไฟ แต่หากวัดหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง คิดถึงทุกคนคือทอดลุงพลคนบ้านกกอก จากใจของไทยบ้านนอก บ่ลืมคิดถึงเสมอ จากนมผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยเก้อในคืนลมหนาวพัดมาเอาลุงจิม ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังล่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน โวกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดพา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังล่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดพา สัญญาคงไม่เป็นมัน สวดๆนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเปาะๆแปะๆนะครับ เจ้าของบทเพลงก็ยังไม่มาครับ อืมอ่ามาแล้วครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไทยรักษาชาตินะครับกำลังมาแรงนะครับ เออ อ่ะเจ้าจับไหมยังเอาเจ้าจับค่อยจะหลับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม หลับไม่พอครับกลอีกต่างหากครับ
ขอเสียงได้แล้ว
ขอบคุณพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันท่านนะครับผม <laughs> ลม ตกใหญ่เมื่อบัดนี้ <laughs> ลมหนาวพัดแหงหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคลาใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน โบราณเพิ่นว่า หนาวฟ้านั้นต้องฟิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง ทุกคนขึ้นฮอดลุงพลคนบ้านกกอก เอฟ ซี ทั่วไทยเมืองนอก บ่ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยเก้อ ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาว พัดมาอีกคราแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน
เมื่อกี้ข่อยจักไปไสแล้วล่ะ
อีกคราแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังล่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน กราบขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้ช่วยกันล่องนะครับกับอีลากอีเรือพอสมควรนะครับขอบพระคุณครับ